ก็ต้องกล่าวอย่างนี้นะครับว่าตัวโรคมะเร็งเนี่ยมีโอกาสกลับเป็นซ้ำได้เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการในการปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันมะเร็งกลับเป็นซ้ำเนี่ยก็ประกอบด้วยหลักการใหญ่ๆประมาณสัก 7-8 ประการนะครับ 1 ก็คือการ ติดตามการรักษากับแพทย์อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็การปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะครับ 2 ก็คือการ หมั่นสังเกตอาการผิดปกติร่างกายของตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับ 3 ก็คือเรื่องของการกินอาหารนะครับ ก็กินให้ถูกสุขลักษณะอนามัยนะครับ รับประทานให้ครบ 5 หมู่ในปริมาณที่เพียงพอนะครับ อาจจะเน้นอาหารที่มีกากใยสูง อย่างเช่นผักผลไม้นะครับ อาหารประเภทเนื้อสัตว์และโปรตีนก็สามารถรับประทานได้ให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในแต่ละวันนะครับ อาหารประเภทเนื้อแดง อาหารเค็มหวานมันก็สามารถรับประทานได้แต่ว่าให้รับประทานในปริมาณที่จำกัดนะครับหลีกเลี่ยงปัจจัยก่อมะเร็งนะครับ อย่างเช่นอาหารแปรรูป อย่างเช่นพวก ไส้กรอกแฮม หมูยอกุนเชียงนะครับ หลีกเลี่ยงมลพิษ แล้วก็สารก่อมะเร็ง อย่างเช่นการสูบบุหรี่ ควันบุหรี่นะครับสารหนูแร่ใยหิน แอลกอฮอล์เป็นต้นนะครับหลีกเลี่ยงและป้องกันร่างกายจากแสงแดดนะครับประการถัดมาก็คือการออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายให้เหมาะสมตามสภาพร่างกายนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมการอยู่นิ่งอยู่เฉยๆเป็นเวลานานนะครับ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับ ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่เราเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ BMI ที่ปกติก็คือประมาณ 18.5 ถึง 22.9 นะครับ การ ตรวจคัดกรองโรคมะเร็ง แล้วก็การตรวจร่างกายประจำปีอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็เป็นส่วนที่ช่วยลดโอกาสการกลับเป็นซ้ำได้ครับ